สิบสอง คุณหมอเองก็เช่นกัน การทำงานให้ระมัดระวังด้วย เพราะร่างกายแก่ตัวลงไปทุกวัน อย่าคิดแต่ประหยัดอย่างเดียว หากร่างกายเป็นอะไรลงไปก็ไม่คุ้ม อย่าคิดว่าหากป่วยก็มีคนอื่นคอยช่วยเหลือ เมื่อถึงคราวล้มป่วยเข้าจริงๆ จากมุ่งหวังให้ใครช่วย ใครนั้นก็ยากเต็มที ต้องมุ่งช่วยตนเองเป็นหลักใหญ่ ทำอะไรให้ยึดหลักมัชฌิมาเข้าไว้ แล้วจะมีความพอดีหมดทุกอย่าง ไม่ว่าทางโลกหรือว่าทางธรรม เวลากายเหนื่อยจากการทำงาน เมื่อพักมันทำจิตให้สงบมากที่สุด จุดนั้นจิตจักได้พัก ร่างกายก็จะหายเหนื่อยได้เร็ว สิบสาม วัดท่าซุงนั้นอยู่ได้ถึง ห้าพัน ปี แต่ความเจริญหรือความเสื่อมนั้นย่อมมีเป็นของธรรมดา ในอดีตวัดท่าซุงก็เป็นอย่างนี้มาตลอด เสื่อมบ้างเจริญบ้าง ธรรมดาของวัดก็เป็นอย่างนี้เอง จงพิจารณาให้เห็นโทษของจิตที่เกาะติดโลก และขันธโลก มองหาความจริงของโลกให้พบ โลกนี้ไม่เที่ยง โลกนี้เป็นทุกข์ โลกนี้มีความสลายตัวไปในที่สุด อะไรเป็นปัจจัยก็ตัณหาสามนี่แหละ ครองโลก อารมณ์โลภโกรธหลง ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดปกติ อดีตก็เป็นอย่างนี้ ปัจจุบันก็เป็นอย่างนี้ อนาคตก็เป็นอย่างนี้ โลกหาได้เป็นอื่นไปไม่ ให้พิจารณาจิตที่โลภว่า โลภทำไม โลภเพื่ออะไร ทั้งๆ ทที่รู้อยู่ว่าตายแล้วเอาสมบัติของโลกไปไม่ได้ จิตที่โกรธก็เช่นกัน โกรธทำไม โกรธเพื่ออะไร มีคุณหรือมีโทษในความโกรธนั้น จิตมีความหลงก็เช่นกัน หลงทำไม หลงเพื่ออะไร มีคุณหรือมีโทษในความหลงนั้น